สวัสดีค่ะ เรามาทาน ยำ ยำมาม่าเจด้วยกันนะคะ ทานเกือบจะหมดแล้ว มาถ่ายคลิปยาว ภาพมันก็ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ยำมาม่าเจ มะเขือเทศเน้นๆ มีสลัดด้วย น้ำยำก็ทำไม่ยากนะคะ มีพริกนะคะ เราโขลกพริกแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ฟ้าไทยหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ยำ ยำนี้เราใส่เกลือนะคะ แล้วก็ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ทำน้ำยำนะคะ แล้วก็ชิม แล้วก็มีใส่มะนาวไปด้วย แค่นี้นะคะ น้ำยำปรุงแค่นี้ แล้วก็ผักที่เรามาเสริมนะคะ ก็มีแครอท มีแครอท มีข้าวโพด แล้วก็กะหล่ำนะคะ นี่คือเครื่องเคียงที่เรามา มาใส่นะคะ มีแค่นี้ คลุกๆๆก็เอามากินอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผักของเราก็มีเป็นสลัดแบบนี้นะคะเนี่ย สลัดแบบนี้มา มาทานนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ทานกับ แล้วก็มีเส้นมาม่า เส้นมาม่านะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ดูตามที่ได้ทำไปในคลิปเดียวก่อนหน้านี้นะคะ วิธีการทำนะคะ ไม่ ไม่ยากเลย แล้วก็ทำทานเอง ไม่ต้องไปซื้อ อร่อย ทานกับผัก ผักกรอบๆเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะเน้นผัก ผักเยอะมาก เราบอกว่าทานอาหารเจ คน คนส่วนมากจะ จะเข้าใจผิดว่าทานอาหารเจจะมีรสจืดนะคะ แต่ยุคปัจจุบันของเรานี่คืออาหารเจกินแล้ว คือกินแล้วไม่จำเจนะคะ มีรสชาติที่เราปรุงขึ้นมาเอง จากเครื่องปรุงเจนะคะ อาหารถูกปากวันนี้ ก็คือยำยำมาม่าเจนะคะ อร่อยมากๆ ทานผักไปด้วย กินคนเดียวจะหมดถาดแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ